ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตรถยนต์เด่น วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Navara Pro สี่ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นใหม่จากประเทศไทยที่พร้อมผสานสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดอันทรหดเข้ากับความสะดวกสบายที่เหนือระดับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Navara Pro สี่ เอ็กซ์ โดดเด่นสะดุดตาด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแกร่ง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเข้ม ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวที่ไม่เพียงแต่ดูทันสมัย แต่ยังให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมในการขับขี่ยามค่ำคืน กันชนหน้าแข็งแกร่งพร้อมไฟตัดหมอกที่ลงตัว แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับรถออฟโรด ด้านข้างซุ้มล้อทรงสปอร์ตและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเน้นย้ำความแข็งแกร่งตราสัญลักษณ์ Pro สี่ เอ็กซ์ และบันไดข้างช่วยเพิ่มสไตล์และฟังก์ชันการใช้งาน ด้านหลังกระบะท้ายได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้เข้าถึงกระบะได้ง่ายขึ้น และไฟท้ายเลดยังคงความทันสมัยโดยรวมแล้วภายนอกผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหรา เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและบนเส้นทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารของ Navara Pro สี่ เอ็กซ์ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากรุ่นก่อนหน้า ผสานความทนทานเข้ากับความหรูหราระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับทั้งการทำงานและการพักผ่อน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บตัดกัน ส่วนเบาะนั่งคู่หน้ามีระบบทำความร้อนและพนักพิงปรับระดับได้เพื่อความสะดวกสบายสูงสุด แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบให้เน้นที่ผู้ขับขี่เป็นหลัก มาพร้อมระบบ อินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มอบการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น แผงหน้าปัดดิจิทัลอ่านง่ายแสดงข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว มีช่องเก็บของมากมายทั้งที่วางแก้วน้ำหลายช่องช่องเก็บของที่ประตูและคอนโซลกลางที่กว้างขวางผู้โดยสารด้านหลังจะพบกับพื้นที่วางขาที่กว้างขวางและเบาะนั่งยาวที่สะดวกสบายพร้อมตัวเลือกพับเก็บเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ ระบบปรับอากาศได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยระบบ Dual Zone เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความสะดวกสบายไม่ว่าสภาพอากาศภายนอกจะเป็นอย่างไร ใต้ฝากระโปรง Navara Pro สี่ เอ็กซ์ ในประเทศไทยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ สองจุดสาม ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดการผสมผสานนี้ให้แรงบิดที่น่าประทับใจและการส่งกำลังที่นุ่มนวล ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อได้รับการออกแบบมาเพื่อการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย มาพร้อมเฟืองท้ายแบบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์และโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะบนถนนโคลนทรายหรือพื้นผิวหินช่วงล่างยังได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและเสถียรภาพ ช่วยให้รถสามารถรับมือกับถนนขรุขระได้โดยไม่กระทบต่อความสะดวกสบายในห้องโดยสาร ราคาของ Navara Pro สี่ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะขนาดกลาง แม้จะมีราคาสูงกว่ารุ่นมาตรฐานเล็กน้อย แต่คุณสมบัติเพิ่มเติมภายในระดับพรีเมียมและสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดขั้นสูงก็คุ้มค่ากับราคาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทั้งสไตล์และสมรรถนะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นแผ่นรองพื้นกระบะราวหลังคาและแพ็กเกจอินโฟเทนเมนต์ที่อัปเกรดใหม่ ช่วยให้สามารถปรับแต่งรถให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตนเองได้มากขึ้น สรุปแล้ว Navara Pro สี่ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะอเนกประสงค์ที่ผสาน